โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะฮะ ด็อกเตอร์ X นะครับผม ด็อกสะกดอย่างนี้นะ D O G T O R X นะครับผมไม่ใช่ D O C นะ D O C น้องๆพิมพ์พิมพ์ผิดสะกดผิดแล้วนะครับผม <laughs> ถ้าเป็นในคอนเทนต์สอนก็ผมจะใช้คำว่า ด็อกเตอร์ X นะกันเนาะก็อาจจะดูตลกตลกนิดนึงอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นในทัวร์นาเมนต์แข่งหรือรายการแข่งอะไรเงี้ยผมจะใช้เป็นทางด้านของ xpension นะฮะเพราะว่าชื่อแข่งผมชื่อ xpension นะครับตอนนี้ผมก็ยังดำรงเป็นหน้าที่โค้ชอ่าเป็นโค้ชทีม e-sport ทีม EXP เนาะแล้วก็เป็นนักแข่งทีมอ่า EXP ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นตัวสำรองนะก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่ก็พอพอเล่นได้นะครับผมพอเข้าใจเกมอะไรประมาณนั้นนะครับวันนี้นะจะมาสอนเรื่องของการลากหัวในฉบับแบบเข้าใจง่ายๆสามารถทำได้ทุกคนแน่นอนสำหรับคนที่ เพิ่งมาเล่นหรือว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มเล่นหรือเล่นได้ไม่นานแต่ว่ายังลากหัวไม่ได้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนที่เล่นเป็นหรือลากหัวเป็นอยู่แล้วนะคือคอนเทนต์สอนลากหัวเนี่ยมันยากตรงไหนรู้ป่ะตรงที่คนที่ทำเป็นเนี่ยจะอธิบายจะสื่อสารออกมายังไงให้คนที่ ทำไม่เป็นหรือคนที่ทำไม่ได้เนี่ยให้เขาเข้าใจง่ายและทำได้อันนี้คือเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะเพราะงั้นวันนี้ผมพอเข้าใจอยู่เพราะว่าผมเคยลากไม่ได้ไงอ่าผมก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ลากได้เลยนะก็ศึกษาแล้วก็ลองทำหลายครั้งนะครับผมกว่าจะทำได้นะครับเพราะงั้นวันนี้ผมก็จะสอนให้สำหรับคนที่ไม่เป็นเลยจากศูนย์เลยง่ายๆเลยอันดับแรกนะทุกคนเข้าโซนมาก่อนเลยแล้วก็เอา ลูกซองควงแล้วกันลากหัวง่ายนะครับลูกซองควง นะครับแล้วก็เอา Woodpecker มาด้วยก็ได้เดี๋ยวสอนลากหัวปืนยิงไกลด้วยแล้วกันเนาะ ก็วิธีลากให้ฝึก ถ้าเป็นอันนี้คือบล็อกบล็อกหินที่พื้นดูที่เป้าตรงกลางนะครับบล็อกหินที่พื้นนะฮะบล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สองบล็อกที่สามอ่ายืนบล็อกที่สามนะครับ นับจากข้างบนลงล่างก็สองบล็อกหนึ่งสองยืนตรงนี้นะฮะสำหรับ สำหรับอ่า อ่า iOS อ่าสำหรับ iPhone นะครับเพราะว่ามันทัดง่ายกว่ามันทัดลื่นกว่านะครับถ้าเป็น Android อาจจะถอยมาอีกหนึ่งบล็อกประมาณนี้อ่าเพราะว่า Android ถ้าไม่ได้ปรับ ดี พี ไอ อ่ะมันจะลากหัวยากนิดนึงนะครับเพราะงั้นโทรศัพท์มีผลนะถ้าเป็นอ่า iPhone เนี่ยผมใช้ iPhone นะครับจะลากหัวง่ายเพราะงั้นเดี๋ยวผมเล่นบล็อกที่สามเมื่อก่อนหลายๆคนอาจจะฝึกมาแบบนี้อ่ะประมาณเป้าแดงปุ๊บแล้วลากขึ้น แต่ว่ายากตรงที่มันติดตัวใช่ไหมแล้วเราจะหงุดหงิดมากๆแม่งทำไมติดตัววะสงสัย มากๆเลยก็อย่างที่ว่าเกม Free Fire เป็นเกมล็อกล็อกตัวเนาะมันล็อกที่กลางอกเลยทุกครั้งที่ยิงเราเอาเป้าวางขวาเอาเป้าวางซ้ายมันก็จะล็อกเข้าที่ตัวล็อกแบบล็อกแน่นมากนะครับ เพราะงั้นทุกครั้งที่เป้าแดงเนี่ย มันจะเข้าตัวทันทีเลยนะฮะและลากขึ้นยากมาก เราต้องฉวยโอกาสอ่าฉวยโอกาสยังไงอ่าเอาเป้าไว้ที่บนหัว ก่อนที่เป้ามันจะแดงอ่ะก่อนที่เป้ามันจะแดงอ่ะ ให้เรา ให้เราอ่ะอ่าลากขึ้นอ่าแต่เดี๋ยวอธิบายให้ง่ายๆก่อนเนี่ยถ้าเราวางปุ๊บแล้วเป้าแดงใช่ป่ะแล้วเรากดลากอ่ะลากขึ้นอ่ะสมมติลากขึ้น มันไม่ขึ้นใช่ไหมมันแน่นมากมันล็อกไปที่กลางอกแน่นมากเพราะงั้น มันจะดึงเข้าไปที่ตัวอัตโนมัติเลยมันเหมือนมันขีดลงไปอย่างเงี้ยอ่ะถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นในภาพปุ๊บก็เอ่อขีดยังไงดีมือมือทางไหนมือทางไหนอ่ะอ่ะอย่างนี้ ดูนะดูนะที่เป้านะครับมันจะขีดไปอย่างนี้ไวมากเลยมันจะล็อกไปอัตโนมัตินะครับถ้าเรากดยิงนะ เห็นป่ะมันเป็นเส้นขีดให้เราเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนสอนบอกว่าให้ทำเป็นตัว V ก็คือตัว V อ่ะคือเขาทำให้เรายิงปุ๊บมันขีดลงไปแล้วขั้นตอนที่สองเราต้องดึงขึ้นให้เป็นตัว V ใช่ป่ะอ่าต้องดึงขึ้นให้เป็นตัว V มันดึงยากเพราะว่ามันถูกล็อกไปแล้วที่กลางอกเพราะงั้น อ่า แก้ด้วยกันอย่างนี้ครับทุกคนจะเป้าแดงหรือเป้าขาวอย่าปล่อยให้มันลากไปที่ตัวเองงงใช่ไหมเราต้องลากไปที่ตัวแล้วดึงขึ้นเองลากลากไปเองเลยครับหมายถึงว่าเนี่ยลากเองเนี่ย <coughs> ปุ่มยิงเวลาเรายิงใช่ป่ะ ลากไปที่ตัวแล้วขึ้น หัว ทำให้ติ๊กถูกอ่ะ สะบัดหางง่ายๆอ่ะติ๊กถูกอ่ะตัวอักษรติ๊กถูกอ่ะลากลงด้วยแล้วก็ ดึงขึ้นด้วย ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ารอดึงขึ้นอย่างเดียวนะถ้ารอดึงขึ้นอย่างเดียวไม่ติดหัวแน่นอนนะครับ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราปุ่มยิงปั๊บ ลากลงอ่าลาก ลากลงแล้วก็ดึงขึ้น อ่าลากลงดึงขึ้นอย่าปล่อยให้มันล็อกตัวเองนะ เห็นป่ะอันนี้พี่พี่ พี่ลากลงแล้วดึงขึ้นเองนะเนี่ยลากลง ลากลงไปที่กลางอกแล้วก็ดึงขึ้น อ่าต้องไวนะ ลากลงดึงขึ้น ให้ใช้คำว่าดึงขึ้นแล้วกันอ่าลากลงดึงขึ้นอย่าใช้คำว่าลากหัวแล้วกันเนาะ ลากลงดึงขึ้น เวลาเวลาดึงให้ดึง อ่า <coughs> อย่ากดเต็มใบอ่ะอย่ากดเต็มใบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ให้เห็นภาพก่อนอันนี้คือเป้าพี่อ่ะเป้าพี่ถูกไหมอ่ะเพราะงั้นเนี่ยเวลาลากอ่ะ เวลาลากถ้าอยากให้มันติดหัว ชัวร์ๆเลยนะ ให้ดึงขึ้นแค่นี้พอเนี่ยเหมือนเอานิ้วโป้สัมผัสโซนนี้อ่ะอันนี้คือเป้า ประมาณสักอ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ห้าสิบใช่ป่ะ สักสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ดึงขึ้นอ่าดึงขึ้น ใช้คำว่าดึงขึ้นอ่าดึงขึ้น ลากไปที่ตัวแล้วดึงขึ้นให้ไวอ่าทุกคนน่าจะเห็นภาพนะลองทำดูมันจะได้ครับมันจะได้ถ้ายิงแบบเมื่อกี้เนี่ยอ่ะยิงแบบ อย่างเงี้ย ไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องปล่อยให้เป้ามันไปล็อกที่ตัวด้วยนะฮะไม่งั้นมันจะลอยขึ้นฟ้าอย่างนี้นะครับผม ก็คือ วางประมาณแดงๆนี่ก็ได้แล้วก็รีบดึงขึ้นนะแต่ถ้าแดงมากเนี่ยมันจะล็อกตัวแน่นมากมันจะดึงขึ้นยากเพราะงั้นเอาขาวๆขาวเกือบแดงก็ได้อ่ะเนี่ย ถ้าแดงก็ไกลๆหน่อยอ่ะดึงขึ้นมันจะดึงติดเลยเห็นป่ะ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม ก็ประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับถ้าเราอยากฝึก advance ขึ้นไปอีกนะครับผมให้มันใช้ได้จริง กดติดตามไว้กดติดตามสอนตอนนี้แหละแต่ว่ากดติดตามไว้ด้วยแล้วก็เราทำ step แรกเสร็จกลับมาดู step ที่สอง step ที่สองมันจะต้องฝึกเรื่องของการการคุมปุ่มเดินอ่ะเดี๋ยวผมเอากล้องผมออกก่อนทุกคนครับตอนนี้ถุงนิ้วเข้ามาแล้วนะนี่ คือมันหมดไปนานมากนะครับแล้วก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับก็คือมาแล้วนะครับสั่งได้เลยนะที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าในตะกร้า TikTok ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวทำความเย็นก็มาแล้วเหมือนกันอ่าเป็นแม่เหล็กนะนี่ ไม่ใช่พัดลมธรรมดานะเป็นไอเย็นเลยนะครับเสียบสายเป็นอ่าไทซีนะครับผมแน่นมากนะครับผมแข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้ได้จริงอ่าถุงนิ้วกับทางด้านของตัวทำความเย็นนะครับใครสนใจลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือว่าที่ตะกร้าได้เลยนะครับไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผมปุ่มเดินนะครับปรับให้เป็น ตั้งค่าปรับปุ่มเดินให้เป็นศูนย์เลยนะฮะ ขนาดให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ มันต่ำสุดคือ สิบ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ความโปร่งใสเอามองไม่เห็นเลยก็ได้เพราะมันมันมันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ปุ่มยิงของผมอยู่ที่ห้าสิบห้านะถ้าใครอยากจะตั้งตาม ส่วนส่วนมากก็จะมีแค่สองปุ่มนี่แหละที่จะเซตประมาณนี้ปุ่มเดินเนี่ย ส่วนมากนะครับจะไว้สุดเลยก็ได้อ่าไว้สุดตรงนี้ก็ได้แล้วแต่คนนะครับบางคนก็เอาไว้มุมนี้เลยนะครับไม่มีผลนะครับเดี๋ยวมันก็เด้งของมันเองเวลาเรากดปุ่มเวลาเรากดเดินนะฮะคราวนี้นะครับถ้าจะเอาไปใช้จริงเนี่ยมันจะต้องมีการ อ่ายากขึ้นนิดนึงเพราะว่าศัตรูไม่ได้ยืนนิ่งแบบนี้เราต้องทำให้เขายืนนิ่งโดยการที่แกล้งแบบแกล้งมองไม่เห็นอะประมาณนั้นอะแกล้งเดินอย่างเงี้ยแต่ว่าจอเราดูเขาอยู่ไงเนี่ยเราหันเดินเราเดินหันหลังนี่ก็จริงนะแต่จอเราเราจอเรายังดูเขาอยู่ถูกไหมเขายิงมาเมื่อไหร่ ก็แปลว่าเขายืนตรงอ่าเราเอาใส่จังหวะนั้นสวนได้อ่าสวนหัวได้ <coughs> เพราะงั้น ขั้นตอนที่สอง ให้ฝึก คุมคุมการเดินอ่าทุกคน เนี่ยหมุน หมุนให้ได้เนี่ย เนี่ย ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้หมุนอย่างเงี้ยให้ได้อ่ะ นะ เนี่ยหมุนเดินหักซ้ายหักขวาอย่างนี้ก็ได้ อ่า นะครับแล้วเป้า เป้าเห็นเป้าไหมตรงกลางเป้าเราก็หมุนตามเห็นป่ะ หัวเราต้องไม่ตรงกับศัตรูนะเราไม่เดินไปอย่างนี้ไปหาศัตรูนะ เขาเสยหัวเราแตกนะเพราะฉะนั้นถ้าศัตรูอยู่ตรงกลางหน้าจอเราเราต้องหักซ้ายไม่ก็หักขวาเลือกสักทางหนึ่งสมมติถ้าหักซ้ายไปไกลแล้วศัตรูอยู่นี้อ่าเราหักขวากลับมาก็ได้อ่า จนกว่าเขาจะแบบยิงเราอ่ะจนกว่าเขาจะยืนตรงอะไรประมาณนั้นหรือเดินหมุนก็ได้อ่า สามรอบก็ขึ้นเมนเออไม่ใช่นะครับก็ประมาณนี้เป็นการยืนล่อแล้วยิงหัวนะครับผมอาจจะต้องไวหน่อย อ่าเราอาจจะทำได้กับช่วงอ่าแรงที่ไม่ได้สูงมากแต่ว่าถ้าแรงสูงสูงสูงแล้วเนี่ยสัก heroic อย่างเงี้ยเราเดินอย่างเงี้ย อาจจะต้องฝึกอีกเรื่องหนึ่งอ่าเพราะว่าอย่างเงี้ยมันจะจะเริ่มไม่ได้แล้วเพราะว่าคนเก่งเขารู้ไง อ่าถ้า advance ขึ้นไปอีกเจอกับพวก heroic อาจจะต้องแบบอ่ามีลูกเล่นอย่างนี้ มีลูกเล่นอย่างนี้แล้วก็ ล่อยิงหัวอะไรประมาณนี้เพราะงั้นเดี๋ยวแบบเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูทำให้ดูนะฮะทำให้เห็นภาพก่อน จังหวะที่เราวิ่งฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ไม่มีคนอ่ะเออเราก็วิ่งชิวๆแต่ว่าเจอคนเมื่อไหร่ปุ๊บ หันสักทางหนึ่งอ่าแล้วลากอย่างนี้เลย เออลากตามที่แบบเราฝึกมา เขายิงเมื่อไหร่ก็ เออเขาล่อเหมือนกัน อ่าเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเขายืนตรงก็จัดเลย เนี่ยป่ะ อะไรประมาณนี้ทุกคน ก็คือ ตอนไปใช้จริงๆเนี่ย ศัตรูเขาไม่ยืนนิ่งไงเออเราต้องมีวิธีโดยการที่แบบยืนโล่งๆอ่ะยืนเดินซ้ายเดินขวาเพื่อให้เขายิงเขายิงมาเข้าที่ตัวเราไม่เข้าหัวเพราะว่าอะไรเพราะหัวเราออกไปซ้ายกลับไปขวาใช่ป่ะเขาลากขึ้นยังไงก็ไม่โดนหัวหรอก นอกนอกจากคนนั้นอ่ะที่ลากอ่ะลากเฉียงตามหัวเราอ่าอาจจะเข้าหัว ก็โอกาสน้อยนะครับผมแต่ก็คือก็ก็ถ้าเขาทำได้ก็คือเขาเขาน่าจะ pro player แหละอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จังหวะที่แบบเราอย่างเงี้ยอ่ะแล้วเป้าเราก็ต้องดูด้วยนะวางต้องต้องแบบวางไว้เหนือหัวหรือว่าโซนหน้าอกก็ได้นะครับอ่านี่ฝึกจากหุ่นนี้ก็ได้ทุกคน อ่า เนี่ยพอหุ่นยืนตรงปุ๊บเสยอ่า อ่าเห็นป่ะ ถ้าเรายิงตอนที่เขาเดินอ่ะ มันจะติดตัวถูกไหมอ่าเออพี่ก็ลืมไปว่ามันมีหุ่นตัวนี้ด้วยเพราะงั้นเนี่ยถ้าหุ่นตัวเนี้ยจับจังหวะเนี่ยเดินเลยเดินตามเลยถ้าตรงเมื่อไหร่ปุ๊บเสยอ่า มันมีเวลาเสี้ยววิเห็นป่ะถ้าเรายิงไม่ทันเนี่ยเขาจะเดินต่อเออ เพราะงั้นอันนี้ฝึกได้นะตรงเนี้ยเห็นป่ะ อ่าเนี่ยเราก็เสยรอเลย เสยรอเลยให้มือติดแดงบ้างก็ดี เออเนี่ย ประมาณนี้ผมเชื่อว่านี่จะเป็นการอธิบายที่ง่ายและก็เข้าใจได้ง่ายและผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนเพราะงั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ่ะและคลิปต่อไปนะฮะถ้ายอดวิวนี้ดี คลิปต่อไปคืออะไรว่าการตั้ง ice wall ที่ไวและแม่นยำตั้งแบบประชิดตัวได้ เดี๋ยวผมจะมาสอนให้นะครับผมก็อย่าลืมนะกดแชร์ให้พี่ด้วยนะสักคนละหนึ่งแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ดร X อ่ะอย่าลืมสะกดให้ถูกนะเออถ้าของง่ายๆเลยพิมพ์แค่ขอบคุณครับ ดร X พอแต่ว่าพิมพ์ด็อกให้ถูกด้วย D O G นะไม่ใช่ D O C นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ